มาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เราต้องตามติดกันต่อเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวของพี่หนุ่มกรรชัย ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปใครที่เห็นใน IG พี่หนุ่มก็จะมีการโพสต์
อืม
เรื่องของการที่พี่หนุ่มเนี่ยโดนฟ้องนะคะ เป็นข้อความตัดพ้อว่าเจอพี่ที่รู้จักคนหนึ่งเนี่ยฟ้องร้อง แล้วก็พยายามทำตัวเป็นกลางแล้วในฐานะสื่อ
อืม
จนสร้างความสงสัยให้กับว่าหลาย ๆ คนว่าพี่หนุ่มพูดถึงใครกันแน่นะคะ ล่าสุดมีโอกาสได้เจอภรรยาของพี่หนุ่มนั่นคือพี่เมย์ปฏิดานั่นเองค่ะ ก็ต้องถามสักนิดนึงแล้วกันนะคะว่าพี่หนุ่มเนี่ยมีอาการเครียดหรือว่าเล่าอะไรให้พี่เมย์ฟังหรือเปล่าค่ะ
และแน่นอนนะคะเราก็ต้องถามถึงเรื่องของเพื่อนสาวซุปตาสุดซี้อย่างพี่อั้มพัชราภาด้วยที่ตอนนี้ประกาศไปแล้วว่าวาเลนไทน์ปีนี้คงไม่เหงาแล้วล่ะ <laughs> พี่เมย์มีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ของเพื่อนบ้างแล้วก็ส่วนตัวแล้วพี่เมย์จะคิดยังไงกับไฮโซพกบ้างผ่านการสแกนของเพื่อนหรือยังไปฟังทั้งหมดจากปากพี่เมย์กันเลยค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบกันตามที่เป็นข่าวเริ่มเป็นข่าวนะคะแล้วก็ที่พี่หนุ่มออกมา ชี้แจงแบบ แสดงความคิดเห็นความรู้สึกในใจส่วนตัวในอินสตาแกรมของพี่หนุ่มเองอันนี้ค่ะก็ตามนั้น ตามที่พี่หนุ่มได้เขียนนะคะถ้าเกิดเขาเข้าบ้านมาเขาก็ไม่ได้แบบแสดงความเครียดอะไรให้เราเห็นมากนักอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ต้องทำหน้าที่คุณพ่อที่แบบกลับมาก็ต้องเล่นกับลูกอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าพอแบบมีหลุดพูดมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะว่าก็นิดนึงว่ามีปัญหาเรื่องงานแบบไม่ใช่เขาเรียกว่าไงมีปัญหากับสิ่งที่บางคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมา ฟ้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันไม่ทราบจริงๆค่ะอันนี้มันไม่ทราบเลยก็รู้เท่าที่ทุกคนรู้อะค่ะเพราะพี่หนุ่มแบบว่าเขาก็ไม่ค่อยอยากให้เรารับรู้เรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเราต้องดูแลลูกด้วยแล้วก็หลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วเมย์ก็พูดตรงๆว่าแบบเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเมย์พูดอะไรไปเดี๋ยวเผื่อผิดประเด็นอะไรไปเดี๋ยวเกิดโดนไปด้วยคนนึงจะลำบากนะคะเมย์ก็ต้องเลี้ยงลูกรูปแบบอาชีพของเขานั่นคือความนำเสนอเรื่องของข้อเท็จจริง ผ่านทางบุคคลต่างๆที่ออกมาพูดอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเป็นสื่อกลางอย่างเงี้ยแล้วก็นำเสนอให้ประชาชนทุกๆคนทางบ้านเนี่ยได้รับชมและฟังกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวเขานำเสนอแบบความคิดเห็นของเขาแต่มันเป็นการผ่านจากบุคคลหนึ่งสู่อีกบุคคลหนึ่งอะไรเงี้ยเขาเหมือนเป็นสื่อกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไม่เข้าใจแล้วก็มาฟ้องมันก็แค่รู้สึกว่าเอ้ยคุณควรจะ ให้หน้าที่ความเป็นสื่อมวลชนเป็นสื่อของเขาด้วยเหมือนกันนะนึกออกมาเพราะเขาเป็นสื่อกลางที่จะนำเสนอถ้าเกิดเขาพูดถึงแทนคนบุคคลนี้พูดมาแล้วคุณไม่พอใจมันก็จะกลายเป็นแบบ ก็อย่างเงี้ยค่ะก็
เรื่องไม่รู้จบ
เป็นเรื่องไม่รู้จบไปถ้าพี่หนุ่มตัดสินใจแล้วนั่นคือเขามั่นใจแล้วก็ยืนหยัดที่จะทำต่อค่ะเพราะว่าถ้าเขาแบบ
เออ
ลังเลก็ไม่ทำแต่แรกจริงๆแล้วก็คือแล้วแต่อั้มอะค่ะแต่ก็ ถือว่าอั้มก็ออกมายืนยันว่าอะพูดคุยค่ะได้เป็นคนที่พูดคุย
ค่ะ อย่างพี่พกนี่
ตอนนี้
พี่เมย์ได้มีโอกาสเจอก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ
ได้เจอค่ะแต่ก็ไม่ได้บ่อยมากนะคะแต่ก็มีโอกาสเจอค่ะ
สำหรับเราเป็นยังไงคะ
เขาก็เป็นคนน่ารักนะแม้จะดูแบบคือคนภายนอกมองว่าดูเหมือนหน้าโหดๆใช่ป่ะ
ดูเข้มเข้มเข้ม
ดูแบบเลยแต่จริงๆไม่เลยเขาเป็นคนน่ารักดีค่ะแหมทำเป็นพูด <laughs> ไม่เฉาแบบทำเป็นแบบอวดเพื่อนวาเลนไทน์ก็คงไม่เฉาแหมอยากจะดูเหมือนกัน วาเลนไทน์จะเฉาไม่เฉา
นาทีนี้ก็ต้องยกให้เพื่อนก่อนนะพี่เมย์เพราะว่าเขาก็แบบอยู่เงียบๆคนเดียวมานานแล้วสำหรับพี่อั้มอะเนาะ
อ่ะก็ต้องรอดูวาเลนไทน์นี้นะจะเฉาหรือเปล่า เพื่อนเขามีการท้าถูกต้องแล้วค่ะ
<laughs> เขาก็แซวกันเล่นนะเนาะ